สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา DIY เสื้อ วินเทจตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เสื้อวินเทจนะ ผมจะมากัดสีมัน เสื้อสีม่วง อุปกรณ์ก็จะมี ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็จะมี หนังยางแล้วก็ ไฮเตอร์นะครับ จะผสมน้ำก็ได้หรือไม่ผสมก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดไม่ผสมน้ำมันก็จะแรงก็จะกัดสีมันก็จะสวยกว่าครับ ถ้าเกิดผสมมันก็จะเจือจางมันจะทำปฏิกิริยา ไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวขอเตรียมของก่อนนะครับ อันดับแรกเรามา พับเสื้อนะครับ พับเสื้อนี่อยู่ที่เราจะพับนะครับ ถ้าเราพับ เราจะพับแบบไหนก็ได้นะ ถ้าเราพับเป็นลายเฉียง มันก็ ลายที่เราทำก็จะออกเป็นลายเฉียง ถ้าเราทำเป็นรูปวงกลมหมุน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 แบบนี้แบบ นี้นะครับเนี่ยหมุนสมมติหมุนให้ดูเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นรูปวงกลมแบบเป็นก้นหอยนะครับ ถ้าเราแบบอยากได้แบบ แนวแบบ เฉียงเฉียงตะแคงตะแคง เดี๋ยวสักครู่นะ อึ๊บ สมมติว่าเราอยากได้แนวแบบเฉียงเฉียงเราก็ทำเงี้ยปึ๊บปึ๊บ จับปึ๊บ อย่างนี้เลยจับเข้ามา ให้เสื้อมันออกมาเป็นแนวเฉียงครับ มันก็จะได้ออกเป็นแนวแบบทางๆนะ เดี๋ยวนี้จะมาทำแบบลายวนๆเป็นก้นหอยนะครับ แรกเราก็ หยิบเชือกมาครับ บิดเลยนะครับบิดนี้เนี่ย บิด บิดนี้เลยนะครับ บิดนี้เลยนะครับ จับบิดนะครับ แล้วก็เอาหนังยางมารัดนะ ให้อยู่อย่างนี้นะครับให้มันอยู่แบบนี้เลยนะให้มันเป็นวนๆ แป๊บหนึ่งนะครับ อยู่คนทำคนเดียวมันก็จะลำบากนิดนึง โอเค เดี๋ยวรัดสองวงก็พอแล้วนะครับไม่ต้องรัดเยอะ แล้วก็จัดให้มันสวยๆหน่อยนะครับ เวลาเอาไฮเตอร์ลงมันจะได้แบบสวยๆงาม เดี๋ยวจะมาดูตอนทำนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำเสื้อแล้วนะครับ น้ำยาเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว นี่ครับจากเสื้อสีม่วงนะครับ เดี๋ยวมันจะกัดสีนะครับ ดูว่าจะออกมาเป็นลายสวยหรือเปล่า รอดูนะครับเดี๋ยวผมทำตรงนี้เลย เห็นไหม นี่ครับ น้ำยาเทเลยนะครับ เทให้ทั่วเทเลยครับ เทเท เทเทเทเข้าไป เทเข้าไป แล้วผมเติมน้ำยาก่อน เวลาทำก็ใส่ถุงมือก็ดีนะครับ เดี๋ยวมันจะกัดมือนะ พลิกด้านพลิกด้านครับ ใส่ให้ทั่วๆเลยนะ แล้วก็ทิ้งไว้สัก 10-15 นาทีครับให้มันทำปฏิกิริยาให้มันกัดนะครับ เดี๋ยวเรามา ทำความสะอาดเสื้อกันนะครับนี่นะ เราล้างน้ำเปล่าปกติเลยนะครับ แล้วก็ไป ตากแดดให้แห้งนะครับ วันนี้ผมนำ2ตัวนะครับ เป็นตัวสีม่วงกับเสื้อสีดำนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ อีกตัวหนึ่งกำลังทำอยู่นะ เดี๋ยวเราชมตอนแห้งนะครับ